สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 14 มีนาคม 2567 จ่อมือจ่อเว้นมือเฮงมือปังแล้วเด้อจ้า ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังบ่น้อค่ะฝันใดแดงจึ้งครึ่งกับแบ่งปันในเด้อค่ะเป็นสะพานบุญเนาะ คลิปนี้สาวบ้านนาก็มีตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นตัวเลขจากเซียนบางแค งวดวังหันผู้ใดโศกผู้ใดมาน้ำเพิ่นแน่นอค่ะงวดวังหันตัวเลขเพิ่นเขา3ตัวโต๊ดจ้ะ เพิ่นให้036ออก603สำหรับตัวเลขเซียนบางแค กะย้ำเด้อค่ะเป็นสูตรหวยคำนวณเพิ่นบ่มีเวลาว่างปานใดเพิ่นได้ส่งตัวเลข มาให้สาวบ้านนางว่าเวเว เวเวสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง เพิ่นก็ได้อัดวิดีโอมาฝากมาตอนพร้อมจ้า ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้องก่อนสินำไปลงทุนจ้าคู่เด่น บนล่างของเพิ่นก็แยกมาให้ เห็นเนาะค่ะเพิ่นแยกบนแยกล่างค่ะสำหรับตัวเลขเซียนบางแคก็ได้อย่าลืมเด้อจ้า มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป เอาปะเว้าหลายใหญ่ไปพี่น้องไปฟัง เซียนบางแค อัดวิดีโอมาฝากในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเลยจ้า
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆและ FC ของสาวบ้านนาทุกทุกท่านพี่น้องเนาะจากผล สลากในงวดที่แล้วก็ ไปที่603ให้ไปกับ036นะพี่น้องเนาะมันก็ เข้าไปที่ตัวโต๊ดข้างล่างก็เข้าตัวตรงไปที่79นะพี่น้องเนาะ ลองคำเตือนนะพี่น้องเด้อคำเตือนการจัดทำข้อมูลเพียงการคำนวณความน่าจะเป็นเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ยินดีทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าไปตรงๆเลยข้างล่างไปที่79ข้างบนไปที่ เข้าโต๊ดๆเอาไป063มันออก603พี่น้องเนาะ อันนี้มาหวดไหมหวดที่ถึงนี่พี่น้องเด้อ เด่นบนไปที่ <coughs> เด่นบนไปที่8กับ9เน้นไปที่8หลักร้อยเน้นไปที่ หลักร้อย8 4 5เน้นไปที่8หลัก10 8 9 6เน้นไปที่8กับ6เด้อพี่น้องเด้อ หลักหน่วยไปที่4 5 6 7 4 5 6 7นี่ คู่เด่นก็ไปที่8 4 8 5 8 7 6 4 6 5 6 7 สามตัวกับ 884 885 864 865 คู่รองกับ ชุดสามตัว ตัวรองไปที่ 8 815 พี่น้องเด้อ 815 หมุนสามกลับก็ได้ บ่สามกลับเพราะว่าหนึ่งมันติดอยู่นี่พี่น้อง ติดตัวดับหลักหน่วยเนาะ ดับหลักหน่วย ส่วนข้างบนชุดล่าง เด่นไปที่ 9 เด่นไปที่ 9 หลัก 10 ที่บ่น่าลงทุนมี 1 มี 2 มี 4 มี 5 มี 6 หลักหน่วยบ่น่าลงทุน 2 4 5 6 7 เนาะ คู่เด่นไปที่ 9 0 9 1 9 3 ชุดรองไปที่ 81 กับ 83 เด้อพี่น้องเด้อ จากงวดที่แล้ว หลัก 10 10 ล่าง เดินยาวมาเลยพี่น้อง หลัก 10 ในงวดที่แล้ว นี่ อ่านมานำกันเลยพี่น้อง 7 9 มาด้วยกันเลย เห็นปะ <coughs> มาที่ 79 งวดนี้โตเก่าพี่น้อง 7 กับ 9 7 กับ 9 เหมือนเดิม หลัก 10 พี่น้องเด้อ ก็เน้นไปที่ 9 หลัก 10 เน้นไปที่ 9 พี่น้องเด้อ โอเค นี่ มาแบ่งปันมาบอก เอา แคปได้หรือยัง เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวบ้านนานำเด้อ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านก็ได้ เอา โอเค ขอให้ทุกท่านโชคดี
ขอบคุณจ้าสำหรับวิดีโอทางเซียนบางแค ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ที่ทำวิดีโอมาฝากมาต้อน FC เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ เบิ่งให้ดีๆ ค่ะ บนเป็นบน ล่างเป็นล่างเด้อพี่น้องจ้ะ ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 เด่นบนเปิ้นให้ 8 กับ 9 8 กับ 9 เด้อพี่น้องจ๋า วิ่งเลยค่ะ 8 กับ 9 จังใดก็มาให้เห็น แต่เพิ่นเน้นไปที่ 8 จับคู่เด่นให้มี 84 85 87 64 65 แล้วก็ 67 จ้า อันนี้เทิงๆ เด้อค่ะ เพิ่นเน้นให้ 84 85 64 กับ 65 ค่ะ เน้นสี่หาง แต่เลขที่เพิ่นจับสามตัวให้มี 884 885 864 865 และก็ 815 จ้า อู้ เลขงามพี่น้องงวดนี้สำหรับข้างบน ต่อไปเป็นเลขล่างจ้า ชุดล่างเด่นไปที่ 9 ฟัน 9 โอ้ 9 เดินดีแท้งวดนี้ สำหรับคู่ล่างเพิ่นจับให้มี 09 90 พี่น้อง 90 91 93 81 และ 83 จ้า ขอให้โชคดีทุกท่านครับ ว่าซั่นว่า ว่าซั่นว่าพี่น้อง โอ้ เลขงามพี่น้องจ้า อย่าลืมเด้อ ไปกลับนำแน่จ้า แยกบนแยกล่าง แต่ว่าเลขล่างนี่เพิ่นเน้นให้เบิดทั้งห้าหางเลยค่ะ ขีดเส้นใต้ให้แดงจึ่งขึ่งอยู่นี่ เลขงามจ้า สำหรับตัวเลขเซียนบางแคเป็นสูตรหวยคำนวณ ย้ำเด้อ มีเข้ามีหลุดจ้ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ แชร์ออกไปให้เห็นหลายๆ คนจ้า หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถเนาะค่ะ เม้นใต้คลิปหรือแอดไอดีไลน์สาวบ้านนามาได้ค่ะ หลายคลิปอยู่จ้า สาวบ้านนาได้ปักไอดีไลน์ให้ ทักมาส่วนตัวกับหลายอาจารย์หลายคู่หลายคนเนาะค่ะ ที่นำตัวเลขมาแบ่งปัน กะขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับตัวเลขและแนวทางเนาะ เอาพี่น้อง คลิปนี้เป็นตัวเลขเซียนบางแค สาวบ้านนาก็ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ ทั้งเซียนเพิ่น ขอบบุญขอบคุณเอฟซีเนาะ ที่อยู่เคียงข้างกันเลยมา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้ะ คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้อง ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 ก็ขอให้พี่น้องแฟนช่องเอฟซีสู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ